ที่มึงมันดู นี่ยังวะ เออเออมันถ่ายดูดีอย่างวะพี่อะ
หาอะไรไม่อย่างใหญ่อะ
อะไรนะ
ไม่อย่างใหญ่อะ
ครับเป็นอย่างนั้นบ้างครับสำหรับภาพวิดีทัศน์นะครับเป็นภาพฉายนะครับตั้งแต่จังหวัดพะเยาสู่มหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็สู่โรงเรียนสาธิตนะครับแล้วก็สู่โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ตัวเมืองรองครับครับในโอกาสนี้นะครับ
ในลำดับต่อไปเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดนะคะเดี๋ยวขอเซตเวทีสักครู่นะคะ
และสำหรับกิจกรรมในช่วงของพิธีเปิดวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับพ่อเมืองพะเยานะครับในการกล่าวต้อนรับนะครับแขกและผู้มาเยือนนะครับโดยการนี้ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรนะครับกล่าวต้อนรับกับแขกผู้มาเยือนจังหวัดพะเยาขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม การบดีมหาวิทยาลัยพะเยา คณะผู้บริหาร
ได้แค่นี้แหละ
วิทยากร คณะครูอาจารย์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ
ยังไงอะ
กับผมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนะโสธร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ในนามของพี่น้องชาวพะเยาทั้งหมด วันนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดพะเยานะครับ
ไปทำไมวะ เฮ้ยถ่ายเก็บไว้ไง
ด้วยความยินดียิ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งต้องขอนำเรียนว่า จังหวัดพะเยา เป็นหนึ่งในจังหวัดกลุ่มภาคเหนือตอนบนสองนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเชียงราย พะเยา แพร่ น่านนะครับ สำหรับพื้นที่ของจังหวัดพะเยา มีพื้นที่ประมาณ หกล้านสามแสนตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าก็เป็นพื้นที่ขนาดกลางในระดับ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ มีประชากร สี่แสนหกหมื่น คนนะครับ ก็มี เขตเลือกตั้งได้สามเขตนะครับ
บอกกูทำไมวะ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
เฮ้ย ทำไมจะสิบแปด
ที่อายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับ แล้วในส่วนของ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดพะเยา ส่วนใหญ่ก็เป็นด้านการเกษตรนะครับ วันนี้จังหวัดพะเยาเรา มีการส่งเสริมในเรื่องของข้าวหอมมะลิพะเยานะครับ ซึ่งก็เป็นพืชหลักของจังหวัดพะเยา ตอนนี้ก็กำลังมีผลไม้นะครับ ที่เป็น ที่ชื่นชอบของ ผู้ที่ชอบลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่จังหวัดพะเยาก็ถือว่ามีคุณภาพมีชื่อเสียงนะครับ น้องๆที่มา ที่พะเยาวันนี้สามารถที่จะหาซื้อกลับเป็นของฝากได้นะครับ แหล่งจำหน่ายก็จะอยู่ที่อำเภอแม่ใจนะครับ วันนี้หรือในพื้นที่จังหวัดบางส่วนนะครับ แล้วในส่วนของ ประชากรนะครับ มี สี่แสนหกหมื่น คนนะครับ สำหรับในจำนวนอำเภอทั้งหมดมี เก้า อำเภอ หกสิบแปด ตำบล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้านนะครับ รายได้ต่อคนต่อหัวของ จังหวัดพะเยาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำอยู่นะครับ เพราะอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมนะครับ ประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะครับ บาทต่อคนต่อปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานให้ ทุกท่านที่มาจังหวัดพะเยาได้รับทราบนะครับ ในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่สำคัญของจังหวัดพะเยาก็สามารถแบ่งได้เป็น สองประเภทด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์หรือเชิงท่องเที่ยวในส่วนของสถานที่สำคัญนะครับ
เอ้ยหยกพะเยามีพื้นที่กี่ไร่
ก็จะมี
จำไม่ได้แล้วอะ
เช่นภูลังกาตรงนี้สวยงามมากนะครับ แต่อยู่ไกลนะครับ อยู่พื้นที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ หรือดอยบุษราคัมซึ่งอยู่ใน คำขวัญของจังหวัดพะเยานะครับ หรือกวานพะเยานะครับ แต่ช่วงนี้ อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับ เช่นที่อำเภอเชียงคำเรามี ประเพณีไทยลื้อนะครับ รวมทั้ง สถานที่แหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรม ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดอนาลโยพระเจ้าตนหลวงนะครับ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ ตรงนี้ก็